สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปไปเที่ยวอเมริกาค่ะ คลิปแรกนะคะ เราก็จะมารีวิวการเดินทางด้วยสายการบิน EVA Airlines นะคะ ว่าจากกรุงเทพค่ะ ไปที่อเมริกาค่ะ โดยที่เราจะไปต่อเครื่องที่ไต้หวันนะคะ จะเป็นยังไงบ้างมาชมกันเลยสำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะคะ เราก็นั่งแบบ Economy นะคะ ที่นั่งก็จะประมาณนึงเลยค่ะ ไม่ได้แคบแล้วก็ไม่ได้กว้างเกินไปค่ะ เราก็เดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ เครื่องก็พร้อมออกเดินทางแล้วนะคะ ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพไปที่ไต้หวันนะคะ ใช้เวลาโดยประมาณ สี่ ชั่วโมงค่ะ และนี่ก็คือเส้นทางการบินนะคะ โดยที่จะบินขึ้นไปทางตอนเหนือค่ะ ขึ้นไปทางประเทศจีนนะคะ แล้วก็ไปเปลี่ยนเครื่องที่ไทเปค่ะ เครื่องออกไปสักพักนะคะ ก็ถึงเวลาเริ่มเสิร์ฟอาหารกันแล้วค่ะ เราเลือกเมนูกระเพราเนื้อนะคะ เป็นการกินกระเพราเนื้อบนเครื่องเครื่องบินอีว่านะคะ
กะเพรากะเพราเนื้อ เป็นกะเพราเนื้อที่แซ่บบนสายการบินไต้หวัน แม่อร่อยไหมคะ อะไรแม่กินอะไร ไก่ ชิคเก้น
เอ๊ะ แล้วคู่รักคู่นั้นเขากินอะไรกันนะเมื่อท้องอิ่มแล้วก็ได้เวลาดูหนังกันค่ะ ดูไปยาวๆเลย และแล้วเราก็ถึงไทเปกันแล้วค่ะ แต่ดูจากสภาพอากาศไม่ค่อยเป็นใจเลยค่ะ
อุ๊ย ตอนนี้อยู่ที่ไหน ตอนนี้มาทานเฟอที่สนามบินไต้หวัน
นี่คือไทเป
เคยมาปะ
ของกินอร่อย
เคยมาเหรอ
ไม่เคย ดูมา
อืม
เอ้ย
อืม แต่มันก็เหมือนมิเตอร์เช็คเหมือนกันนะ แต่แค่บอกว่าไม่ใส่น้ำแข็ง และนี่ก็คือชานมไข่มุกไต้หวัน
ไม่เห็นชานมชานมนู่น
แก้วละหนึ่งร้อยบาท จ้ะ ในรูปก็คือสวยงามมาก ก็อยากลองกินมาทานสิทธิ์ที่ไต้หวันว่า original เขาจะเป็นอย่างไร ตึงเหมือนชานมไข่มุกที่น้ำแข็งละลายแล้ว รสชาติคือแบบ ธรรมดามากเลย แล้วก็กินได้อะแต่มันแบบไม่เหมือนที่เมืองไทยอะ ใช่ไหม ที่นี่เขาเหมือนกินชานมแบบไม่ใส่น้ำแข็งกันอะ
บ้านเราติด
ลองดู
เราก็มาเดินเล่นในสนามบินไต้หวันกันนะคะ เจอน้องคิตตี้เต็มสนามบินเลย น่ารักมากๆ คุณแม่ดูท่าทางจะถูกใจที่สุดเลย เดินไปสักพักนะคะ เราก็มาลองหาอาหาร food court แบบฉบับไต้หวันกินกันดีกว่าค่ะ ที่นี่นะคะ หนึ่งดอลลาร์ไต้หวันก็ใกล้ๆเคียงกันหนึ่งบาทไทยค่ะ สามารถคำนวณได้คร่าวๆเท่ากันเลย อันนี้ก็คือเมนูที่เราสั่งนะคะ ลักษณะก็จะเป็นซุปๆ แล้วก็เป็นหมี่ กับไข่อะไรสักอย่างค่ะ ดูแล้วน่ากินดีก็เลยลองสั่งมาอยู่ที่ สองร้อยสิบ ไต้หวันดอลลาร์นะคะ จานอื่นก็ราคาประมาณนี้ใกล้ๆเคียงกันค่ะ ราคาก็ไม่ได้ต่างจากไทยมากค่ะ
มันคือ มันคือชาเย็นน่ะ
คล้ายๆรออังกล้วยบ้านเราผสม
เออ อะไรนะ
รออังกล้วย
ได้ไหม
กับกับกับชาเลย
อร่อยดี
หวานหวานเย็น
ไม่ไหวอ่ะ
อืม
นี่ไงเดียว
อร่อยนะ
มีความแบบกลิ่นเหมือนมีความกาแฟหน่อยๆ
ชิโกมันจะเปรี้ยวนี่ไงเอาเอาเกี๊ยวไปให้ลอยหน่อย
อืม
ไม่ไม่ไม่นี่ไงนี่ไง
เหมือนไอเนี้ย
ไม่ได้ไหม
เหมือนกัน
กระเพาะปลา
เออเหมือนกระเพาะปลาที่ใสๆแล้วมีความเปรี้ยว
พอเหรอ เดี๋ยวกินไม่เป็นไรแม่วางไว้ก็แม่กินก่อนเลย
เหมือนเลย
เอาเลยค่ะ เอาเลย
แม่จนแม่อิ่มแม่ค่อยว่า
หลับตานี่คือแบบกระเพาะปลาแหละ แม่ลองไหม
อันเนี้ยเขาบอกต้องใส่
อืม
เห็นไหมล่ะ
นิดนิดมากๆ
เอา
อร่อย
อ่ะ
ดิลองดิอ่ะ
เนาะ
ใช้ได้อุ้ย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 
โทษ
เหมือนเหมือนเขาเหมือนเขาแบบใสเคยผัดดอง
เอาต้มเหมือนไอ้ไอ้พวกหูฉลามอะ
นี่ อันนี้ก็อร่อย
อันนี้คือหมี่คุก
อืม อร่อย
อ่านึกว่าข้าวเนี่ย
หมี่คุกเหมือนที่แม่ทำแหละอันเนี้ยพี่
อืม
หิวแหละเราอ่ะ
ว่า
นึกว่าข้าว
เหมือนหมี่คุกที่แม่ทำอ่ะ
ดีไหม อืม
แต่อร่อย
อันนี้ก๋วยเตี๋ยว
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านเราแต่แต่
แต่ผัก
แต่เนื้อกลิ่นเขาชัดมาก
ผักคิดว่าจะอร่อยกว่านี้
เนื้อกลิ่นเขาชัดมากๆ
ที่สนามบินเถาหยวนไต้หวัน มีบริการพื้นที่นวดฟรีด้วย ดีอ่ะ อ๋อ ก็ มีบริเวณที่เป็นชาร์จ มือถืออะไรต่างๆ เป็นไงสบายปะ
บ๊ายบาย
ของฟรี ดี
และแล้วก็ถึงเวลาเดินทางกันยาวๆค่ะ จากไทเปไปลอสแองเจลิสนะคะ รวมแล้วประมาณ สิบสาม ชั่วโมงค่ะ flight นี้นะคะ เขาก็จะมีหมอน นี่เป็นหมอนซานริโอน่ารักมากเลย แล้วก็มีผ้าห่มให้ด้วยนะคะ เนื่องจากเป็น flight ที่เดินทางกลางคืน แล้วก็เดินทางแบบยาวๆ ก็เตรียมพร้อมนอนค่ะ นอกจากจะเตรียมพร้อมนอนแล้วเนี่ย เราก็เตรียมพร้อมดูหนังค่ะ ดูหนังวนไปเลยค่ะยาวๆ สิบสาม ชั่วโมง เฮ้ย และนี่ก็จะเป็นเส้นทางการบินคร่าวๆนะคะ ที่เราจะเดินทางข้ามผ่านมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ ยาวไปเลยค่ะ ข้ามอีกซีกโลกหนึ่งค่ะ สิบสาม ชั่วโมงนะคะ ไปลอสแองเจลิส เป็นการเดินทางที่ยาวนานมาก พอขึ้นมานะคะ บน flight เขาก็จะให้เป็นขนมเป็นถั่วค่ะ ให้กินรองท้องกันไปก่อนเพลินๆ เตรียมนอนค่ะ กิน กินถั่วเตรียมนอน สภาพเราสองคนตอนนี้ก็ยมมากค่ะ ยมไม่ไหว หลับไปสักพักก็ได้เวลาทานอาหารค่ะ อาหารมื้อนี้นะคะ เราสั่งเป็นชิคเก้น ก็คือได้เป็นโจ๊กไก่มาค่ะ หน้าตาประมาณนี้ ถือว่าทานได้แต่ว่าก็ไม่ถูกปากเท่าไหร่ มีกิมจิด้วยค่ะ แล้วก็พวกขนมปังเครื่องเคียงต่างๆในส่วนของคุณสามีนะคะ เขาก็สั่งเป็นโจ๊กเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นโจ๊กเผือกค่ะ ก็หน้าตาแปลกดีค่ะ ไม่เคยเห็นที่ไหนเลย มารีวิวห้องน้ำบนเครื่องบินกัน ห้องน้ำที่เราถ่ายมานะคะ ก็จะเป็นแบบไซส์กระทัดรัดค่ะ ก็จะไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่ามันดูกว้างเพราะว่ามันมีกระจกเข้ามาช่วย ขนาดที่ยืนได้ก็ประมาณพอดีตัวค่ะ จบการรีวิวเพียงเท่านี้
เห็น land แล้ว ใกล้จะถึงแล้ว มาซูมข้างล่าง
หลับไปตื่นใหญ่เลยค่ะ พอตื่นขึ้นมาก็เห็นว่าเครื่องจะ landing แล้ว เย้ เมื่อยตูดมากเลย
ถึง ถึงแล้ว สิบกว่าชั่วโมง
ชิว
สิบห้าสิบหกชั่วโมง
ๆก็เหมือนไปเชียงใหม่นะ
เชียงใหม่ราย คนเยอะมากอ่าแม่ คนอย่างเยอะอะ น่าจะประมาณสี่สิบนาทีได้
ไฮสาวซานฟราน
น่าโทรมมากตอนนี้
ถึงแล้วนะคะ มีเจ้าเคนเนตหลานตัวแฉบมารับด้วย วันนี้เราก็เดินทางกันด้วยรถนะคะ เราจะเดินทางกันทั้งครอบครัวไปยังซานฟรานซิสโกยาวๆต่อไปเลยนะคะ
ตอนนี้ทุกคนถึง แอล เอ แล้ว อยู่บนรถ
นี่หรือเออนี่คือรถอะไร
เรียงห้า
ฟอร์ด อ่ะฮะอัดอยู่อัดอยู่สีแดง
เป็นวิดีโอ
ตอนนี้ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปซานฟรานเลยใช่ไหมคะ
ฮัลโหล ตอนนี้เราจะไปซานฟรานซิสโกกันนะคะ
อ่ะ
ต้องกินก่อนไหม
แล้วเห็นพลอยเห็นเจเจยัง
กิน หิวอะไรสอน
ยิ้มแล้วยิ้ม
เดี๋ยวไปถึงซานฟราน midnight พอดี
คนอ้วนไงคนอ้วนคนอ้วนก็หิว
จะกินอะไรหรอ
แล้วก็ตอนแรก
ตอนนี้ก็ดีใจมากเลยค่ะ ที่ทุกๆคนได้มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่พี่เตยกลับไป แล้วก็มาดูกันนะคะว่าคลิปต่อไปเนี่ยเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนที่ซานฟรานซิสโกบ้าง ก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับท่านไหนที่ Subscribe แล้วเราก็ขอขอบคุณมากๆเลย แล้วก็มาดูคลิปต่อๆไปกันนะคะว่าซานฟรานซิสโกเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลย